ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นหมู่บ้านอูเจิ้น แล้วก็หมู่บ้านซีจ๋า ตัวอย่าง ลักษณะหมู่บ้านริมคลองที่มีศิลปะการ สร้างบ้านอันละเอียดงดงามที่ทางรัฐบาลร่วมมือกับเอกชนในประเทศจีน ซื้อแล้วก็ สร้างเป็นหมู่บ้าน รับรองหรือหมู่บ้านรีสอร์ท มีของจริงมี สะพานมีเรือคล้ายๆกับ เวนิสตะวันออก ของ ภาคเอเชีย สวยงามมากค่าที่พักอะไรก็แพง แต่คนก็ยินดีที่จะมาพัก อาศัยบรรยากาศของจริงใน สมัยโบราณมาเป็นจุดขาย แล้วเราก็ได้มีโอกาสมาเพราะว่าอาศัยญาติพี่น้อง ที่อยู่ในประเทศจีนพามาดู ไม่รู้มาก่อนว่าราชธานีอโศกในประเทศไทยที่ หวังว่าจะพัฒนาให้ขึ้นมาเป็น ที่ที่ผู้คนสนใจมาพักผ่อนได้